เรื่อง ทวารปาลกวิมาน เพียงมีจิตเลื่อมใส พูดจาไพเราะ ไม่ได้ถวายทานก็เป็นบุญมหาศาล ครั้งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้นอุบาสกคนหนึ่งในกรุงราชคฤห์ ถวายภัตตาหารสี่ที่เป็นประจำ แด่พระสงฆ์ เรือนของเขาอยู่ท้ายหมู่บ้าน ค่อนข้างจะโดดเดี่ยว ดังนั้น เขาจึงปิดประตูเรือนไว้เป็นประจำ เพราะกลัวพวกโจร เมื่อภิกษุทั้งหลาย เดินไปบิณฑบาตถึงบ้านเขา บางคราวไม่ได้ภัตก็พากันกลับมา เพราะเห็นประตูบ้านเขาปิดไว้ อุบาสกได้ถามภรรยาว่า ที่รัก เธอถวายภิกษาแด่พระคุณเจ้าทั้งหลายโดยเคารพแล้วหรือ ภรรยากล่าวว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายไม่ได้มาหลายวันแล้ว สามีถามว่า เพราะเหตุไรพระคุณเจ้าทั้งหลายจึงไม่มาบ้านของเรา ภรรยาแสดงความเห็นว่า อาจจะเป็นเพราะว่าประตูบ้านของเราปิดไว้ก็เป็นได้ อุบาสกได้ฟังดังนั้น เสียใจ จึงแต่งตั้งบุรุษคนหนึ่ง ให้เป็นคนเฝ้าประตู แล้วบอกว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่าน จงเฝ้าประตู คอยดูพระคุณเจ้าทั้งหลาย มาเวลาใด ท่านจงนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลาย ให้เข้ามาในเรือนเวลานั้น แล้วท่านช่วยจัดแจงกิจทั้งปวงด้วย เช่น มีรับบาตร และปูลาดอาสนะเป็นต้น แด่พระคุณเจ้าผู้เข้ามาในเรือนแล้ว บุรุษนั้นรับว่าสาธุ เขาก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งด้วยดี และได้ฟังธรรม ในเวลาที่พระคุณเจ้าทั้งหลายมาแล้ว เกิดศรัทธาเลื่อมใสเชื่อกรรมและผลของกรรม เขาตั้งอยู่ในสรณะ และรักษาศีลอย่างดี ปรนนิบัติดูแลพระสงฆ์ทั้งหลายด้วยความเคารพ ในเวลาต่อมา อุบาสกผู้ถวายอาหารเป็นประจำแด่พระสงฆ์ได้ตายลงไป ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นยามา เป็นสวรรค์ชั้นที่สาม ฝ่ายคนเฝ้าประตู ผู้บำรุงเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ด้วยความเคารพ เมื่อตายแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง เพราะเป็นคนคอยดูแลจัดการในการบริจาคทำบุญของผู้อื่น และเพราะอนุโมทนาบุญ เขาจึงมีสมบัติทิพย์ทุกอย่าง มีวิมานทองสูง12 โยชน์ วันหนึ่ง เมื่อพระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้เที่ยวจาริกไปบนสวรรค์ เมื่อถึงวิมานนั้นแล้ว จึงได้ถามเทพบุตรผู้เป็นเจ้าของวิมานว่า วิมานเสาแก้วมณีสูง12 โยชน์โดยรอบ มีห้องระโหฐาน700 ห้อง มีเสาแก้วไพฑูรย์ ลาดด้วยเครื่องลาดที่ชอบใจสวยงาม ท่าน อยู่ดื่มกินในวิมานนั้น มีพิณทิพย์บรรเลงไพเราะ มีกามคุณห้ามีรสอันเป็นทิพย์ และนางเทพอัปสร แต่งองค์ ด้วยเครื่องประดับทองฟ้อนรำอยู่ เพราะบุญอะไร วรรณะของท่านจึงเป็นเช่นนี้ เพราะบุญอะไร ผลอันนี้จึงเกิดขึ้นแก่ท่าน และโภคะทุกอย่างที่สวยงาม จึงเกิดขึ้นแก่ท่าน ดูก่อนเทวะผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามท่าน ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ท่านได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไร ท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวรรณะของท่านจึงสว่างไสวไปทุกทิศ เทพบุตรนั้น ดีใจ ที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบคำถามของพระเถระว่า พันปีทิพย์เป็นอายุของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าได้ทำกุศล ด้วยเหตุเพียงพูดอ่อนหวาน ที่เกิดจากใจ บุคคล ผู้ทำบุญด้วยเหตุเพียงพูดอ่อนหวาน และทำใจให้เลื่อมใสเท่านั้น ก็จะบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ เป็นเวลา 1,000 ปีทิพย์ และพรั่งพร้อมด้วยกามคุณอันเป็นทิพย์ ข้าพเจ้า มีวรรณะงามเช่นนี้เพราะบุญกรรมนั้น และ วรรณะของข้าพเจ้า จึงสว่างไสวไปทุกทิศ เพราะบุญกรรมนั้น